Enemy team has slain the Rift Herald.
โอ้ย โดน
Turret lost.
เอามันให้ได้ สักที
You have slain an enemy. Ally slain.
หลายจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนมานี่
You have slain an enemy.
เอาเรื่องจัด
Slain.
เซราฟีนอ่ะขอทีเถอะ หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วเอามันดึงมันมาดึงมันมาไม่ไหวแล้วขอสักทีขอสักทีขอสักที เจ็บ
Double kill.
แหวกซะ
Rampage.
ถอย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 พวกเราไป
Ally slain.
ฮู้ฮู้
The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
โอเคครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นในตัวของ Kha'Zix Jungle นะครับผมแต่วันนี้เราจะไม่มาเล่น Kha'Zix แบบปกตินะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Kha'Zix สาย Critical นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่า Kha'Zix สายนี้นะมันจะเก่งไหมครับ มันจะสามารถเล่นได้ไหมนะครับ เป็นการทดลอง Kha'Zix สายใหม่ๆนะ ก็ตอนนี้ก็เจอเซอร์ลีซินนะค่อนข้างที่จะแพ้ทางอยู่เลยนะระดับหนึ่ง แพ้ทางตรงเรื่องที่มันแบบมันกด skill ของลีซินมันแก้ทาง ulti ผมได้ไงมันแบบ หายทำให้หายตัวไม่ได้อะไรเงี้ยทำให้การ แบบการเข้าไปต่อสู้มันไม่ต่อเนื่องนะครับ ลูกเล่นมันจะหายไปเยอะเลยนะ Kha'Zix มันจุกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินไป invade เขา เฮ้ยดีอ้าวเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ตึ้ม
On my way. You have slain an enemy.
ทันไหมเพื่อนๆว่าทันไหมผมไม่มีกระโดดเลยเฮ้ย ลีซินเขา ไม่มาว่ะทุกคน หวานหมู อุ้ย ใจเย็นนะเพื่อน มาเร็วดิเวน ฝากด้วย ฝากด้วยฝากด้วย
Enemy slain.
โอ้ไม่มีเลือดเข้าอ่ะ โอเคกำลังไปเพื่อนเซราฟีต้องโดนเราแล้ว โอ้โหมีวอร์ด ข้างในถือว่ามาเคลียร์วอร์ด โอ้โหจัดหนักจัดเต็ม เราจะอัพเป็น ulti ก่อนนะครับ นี่ Yasuo เราสู้เซราฟีไม่ได้วะทุกคน
Engage. In danger.
ตอนนี้ buff ฟ้าเกิดแล้ว เราจะทำการ invade รอบ2ลีซินเขาอยู่บนนะครับ เราต้องรีบแล้ว
Danger.
โอเค สวยครับ
Bottom turret is under attack.
เปิดเลยนะ ไม่รีรอ เฮ้ย ชิบหายละ รีเวนมาเร็ว สวยครับ อุ้ย โอ้โห โดนอิสราฟีน ล่วงเลย ไม่นะ ทุกคนเร็ว เฮ้ย อย่าบอกนะมันรอด โอ้โห
Enemy killing spree.
เอายังไง ยังไง ยังไง
Slain. Shut down.
ได้ไหม ได้ไหม
Double kill.
เอามาก่อน
Attack the dragon. On my way.
ทีมังกรเร็ว
On my way.
เดี๋ยวเพื่อนช่วยหน่อย ทุกคน
The enemy attack the dragon.
เฮ้ย ไม่มีใครมาช่วยเลย ลำบากละเดี๋ยวลีซินมาแน่เลยอ่ะ โอ้ยไม่ทันแล้วเนี่ย
Enemy slain. Danger.
โอ้โห จะบ้าตาย
Enemy slain.
ตาย
Shut down.
ชีวิตของฉันช่างลำบากเหลือเกิน ไม่มาช่วยเลยอ่ะ โอ้ยเกือบตายเกือบโดนแย่งมังกรด้วยคือเมื่อกี้แบบ ต้องแลกอ่ะ จริงๆ จะไม่ยอมเสียอ่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ Black Cleaver แล้วนะ โอ้ย ป้อมกลาง เฮ้ย เราไปทำอะไรให้นายเนี่ย โอ้โห
You have been slain.
เฮ้ย แล้วเราโดนอะไรวะน่ะ
Enemy slain.
โอ้เตะเราตายเลย คลิปตีเหรอ
Engage.
Turret destroyed.
จัดไปให้จัดไปให้
Top turret is under attack.
ตอนแรกผมว่าผมจะอัพปีกนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เอามาแบบปาดลีซินเลย
Middle turret is under attack. Turret lost.
จะเห็นได้ว่าลีซินตัวเขาค่อนข้างที่จะเลือดน้อยนะเราน่าจะเลือดเยอะกว่าเขาแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าเขาออกโยบูก่อนนะครับ
Ally slain.
แทงสักตัวสวย
Shut down.
วิโอ้โหตบผีอีก ไม่ได้เลงก่อน
Danger.
เป็นเครียดเฮ้ยใจเย็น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 เบา
Ally slain. You have slain an enemy.
แหวกซะ
Danger.
เฮ้ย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 
Enemy slain.
ทุกคนมาเอามังกรกัน
Attack the dragon. Attack the Rift Herald. Attack the Rift Herald. Team has slain the dragon. You have slain.
โอ้ฮะ
Enemy double kill.
โอ้ยเราไม่ตีรีบกัน
Enemy killing spree. Bottom turret is under attack.
โอ้ย โดน
Slain the Rift Herald. Turret lost.
เอามันให้ได้ สักที
You have slain an enemy. Ally slain.
หายจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนมานี่
You have slain an enemy. Turret lost.
ไม่ยาโอใจเย็นไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่บวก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 ได้ไหมเพื่อนขอร้องล่ะ โอ้โหจังหวะนี้
Enemy slain.
ใส่ยับครับรีเวนใส่ยับ
Double kill.
โอ้โหรีเวนเขาเอาเรื่องจัด
Enemy slain. Shut down.
เซราฟีนอ่ะขอทีเถอะ หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วเอามันดึงมันมาดึงมันมาไม่ไหวแล้วขอสักทีขอสักทีขอสักที เวทให้หมด ไปเราตีป้อม
Killing spree.
เจ็บเจ็บเจ็บ
Double kill.
แหวกซะ
Rampage.
ถอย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 พวกเราไป
Ally slain.
ฮู้ฮู้ คือแบบผมว่าผมตามรีเวนดีกว่า จริงๆนะ เฮ้ย
Ally slain.
ถอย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  ขอสักที ขอสักทีเถอะขอสักทีเถอะ รีเวนเจ็บ
Slain.
ไม่ไหวไม่ไหวไหวถอยถอยถอยเยอะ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 เฮ้ยเวนมาว่ะ ขอ เวนมาเวนมาเวนมาก็เอาดีครับ สวย ไงเวนเข้าเปล่าโอ้ไม่เข้ามังกรครับ จะเอาป้อมกันก็เอาไปดีซินไม่อยู่ผมน่าจะโซโล่คนเดียวไหวอยู่แล้ว ตีขี้ทีปาดทีขี้ทีปาดที
Destroyed.
อ้าวอ้าวอ้าวมาตรงนี้นึกว่าจะโดนซะแล้ว
Slain. Your team has slain the dragon.
สวยครับกลับบ้าน
Enemy turret destroyed.
ดัง 4,000แล้ว สองทีอ่ะ หายครับผม ขี่500กว่า ใครโดนวะน่ะ กำลังไปเพื่อน เข้าได้แล้วจังหวะเนี้ยเราเข้าหลังได้นะ มันอยู่ไกลเกินอะ แต่เซราฟีนนี่น่าสนใจอยู่นะ เสร็จโจรอะไรอย่างเงี้ย ใครก็ได้ ใครก็ได้ ใครก็ได้มานี่ ไปไหนก็หมด
Legendary.
ตีก็ได้ skill ก็ได้คือเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ เห็นไหมเห็นพลังของมันไหม
Legendary.
ไม่ได้ใช่เมื่อกี้เพื่อนเราได้ โอ้โหสุดยอดมากฮะตีก็ได้ skill ก็ได้ นี่มันสุดยอดนวัตกรรม แต่ว่าลียังไม่ตายเลยทุกคน ผมว่าถ้าโดนแย่งบาลอนนี่จบเลยนะ
Danger.
โดนแย่งบาลอนจริงด้วยว่ะไม่น่าเปิดเลย
Ally slain.
Oh no อ้าวโดนหน้ากูเฉย
Retreat from the enemy champion. Retreat from the enemy champion.
มังกรจะเกิดนะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Killing spree.
คือ ulti Kha'Zix กับมัน cooldown ไวมากเลยนะ เอาแล้วใครเขาเข้าไปวะน่ะ แค่20กว่าวิเองนะ20วินิดๆเฮ้ยประมาณแบบ20วิอะ เก็บเซราฟีนได้คือ ปัญหามันจบเลยนะจริงๆมันงั้นแหละ ไปมังกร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 
Legendary. Attack the Elder Dragon.
มังกรมังกรมังกร มังกรเว้ยมังกร
Attack the Elder Dragon.
คือแบบ passive ของ item โซลารีมันคุ้มมากเลยนะ
Attack. Rampage. Enemy slain.
สวยครับแบบ นี้
Turret lost.
เฮ้ยเวนเราตายเองนะ
Your team has slain the Elder Dragon. Double kill. Unstoppable.
เอาดิเอาดิคิดว่าคิดได้คนเดียวเหรอก็มาดิก็มาดิ เกลียดเซราฟีนมากบอกเลย อยู่ในป้อมก็ไม่หวั่นในป้อมก็ไม่หวั่นตีเป็นขี้เอา
Enemy turret destroyed.
จบเลยไหมทุกคน แหวกเฮีย800ล่วงล่วง เจ้าน่ะตายไปแล้ว
Victory!
โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Kha'Zix สาย critical นะครับผมเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงครับสามารถไปลองเล่นกันได้นะครับผมแต่ก็แนะนำว่าให้ไปกดกับเพื่อนนะครับอย่าไปกดคนเดียวนะถ้าแบบเราเล่น Kha'Zix ไม่เป็นนะครับเรายังแบบกำลังฝึกเล่นอยู่ไม่แนะนำให้เอาไปกดลองไปทดลองในโหมด rank นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ